สง่างาม หมิว สิริลภัส เปิดใจในวันที่ได้ใส่ชุดขาว จากนักแสดงสู่ สส พรรคก้าวไกลค่ะ ล่าสุดนั้นหมิว สิริลภัสได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดสีขาวเข้าพิธี เปิดประชุมรัฐสภา โดยหมิวได้เขียนบรรยายความรู้สึกผ่านทางเฟซบุ๊ก สิริลภัสกองตระการเอาไว้ว่า รัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีของพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หมิวขอพูดในสองบทบาทค่ะ บทบาทแรกในฐานะของผู้แทนราษฎร หมิวรู้สึกว่ายินดีและดีใจแทนประชาชนที่กำลังจะได้เริ่มทำงานเพื่อขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆ และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศของเรา สร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกหลาน สร้างบ้านที่น่าอยู่ให้กับพวกเขา สร้างสังคมที่คนเท่ากัน หมิวจะทำงานอย่างเต็มที่ในสภา และจะทำการบ้านอย่างหนักเพื่อไม่ให้ทุกคะแนนเสียงที่ได้รับมาผิดหวังค่ะ หลังจากนี้เราจะทำงานทั้งในสภาและพื้นที่ไปพร้อมๆกัน หากหมิวไม่ได้ลงพื้นที่ก็จะมีทีมของหมิวนำทีมโดยพี่ปิยะจะทำให้ประชาชนที่อยู่ในเขตทั้งบางกะปิและวังทองหลางได้รับการดูแลและแก้ปัญหาได้อย่างเต็มที่ บทบาทที่สองในฐานะของลูกสาวคนหนึ่ง วันนี้หมิวเชื่อว่าครอบครัวของหมิวภูมิใจที่หมิวได้มาทำงานเป็นผู้แทนราษฎรในวันนี้ คุณพ่อของหมิวในฐานะข้าราชการบำนาญได้บอกหมิวว่า สภาผู้แทนราษฎรมีเกียรติจงทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เต็มความสามารถ หมิวจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างสุดกำลัง เพื่อทุ่มเทให้กับอาชีพนี้ไม่แพ้อาชีพอื่นๆที่เคยทำมาค่ะ ซึ่งหลายท่านที่เคยเห็นภาพนี้กับตอนที่หมิวลงพื้นที่ก็อาจจะตกใจเล็กน้อย ว่าทำไมช่างแตกต่างกันเหลือเกิน หมิวขอชี้แจงเอาไว้ว่าโดยส่วนตัวนั้นหมิวเป็นคนให้เกียรติกับงาน สถานที่และพิธีค่ะ ความเหมาะสมในการแต่งตัวแต่งหน้าทำผม หมิวถือเป็นการให้เกียรติ ซึ่งหมิวเองยึดหลักการแบบนี้มาตั้งแต่เป็นอาชีพนักแสดง การออกรายการ ออกงานหรือต้องเข้าพิธีต่างๆ หมิวจะคิดโดยถี่ถ้วนว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อเป็นการให้เกียรติงานนั้นมากๆที่สุด ส่วนการลงพื้นที่ที่การแต่งตัวก็ยึดว่าขอให้คล่องตัวในการทำงานได้จริง ซึ่งสุดท้ายนี้วันนี้คงอาจต้องขอยื่นใบลากันลงพื้นที่เชิงรุกกับประชาชน ในพื้นที่เพื่อเข้าสภาไปทำงานหน้าที่ของสสในฝ่ายนิติบัญญัติครั้งแรกในการโหวต แฮชแท็กประธานสภาและรองประธานสภาค่ะ